สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
เปิดคลิปทหารไทยบุกปรี่เคลียร์เขมรค่ะถึงแนวรั้วช่องอานม้าค่ะเสริมแนวป้องกันขึงลวดเพิ่มสกัดซ้ำรอยปะทะค่ะ เปิดคลิปทหารไทยใจเด็ดค่ะบุกปรี่เคลียร์ทหารเขมรถึงแนวรั้วช่องอานม้าค่ะพร้อมเดินลาดตระเวนเสริมแนวป้องกันขึงลวดหนามเพิ่มสกัดซ้ำรอยปะทะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนายกอนุทินค่ะไฟเขียวกองทัพดำเนินการพร้อมแสดงออกส่งสัญญาณพร้อมรบค่ะด้วยการตั้งใจสวมเครื่องแบบอสในฐานะผบ.กองกำลังรักษาดินแดนมหาดไทยค่ะยศนายกองใหญ่ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะติดตามสถานการณ์และมอบนโยบายหลังรัฐบาลและกองทัพเปลี่ยนท่าทีหลังเกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดและสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพและก็ระงับการส่งตัวเชลยศึกด้วยค่ะด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประภัสเสนาธิการทหารบกพลเอกณัฐพลเพลาแก้วรองเสนาธิการทหารและพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขค่ะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและพลโทสุเมธพรหมสุตผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายอสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดศรีสะเกษมีรายงานว่านายอนุทินค่ะตั้งใจที่จะสวมเครื่องแบบอสในฐานะผบ.กองกำลังรักษาดินแดนมหาดไทยยศนายกองใหญ่ลงพื้นที่ค่ะโดยเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมรบหลังจากไฟเขียวในที่ประชุมสมช.ในเรื่องของการปฏิบัติการทางทหารในการปกป้องทหารไทยประชาชนคนไทยและอธิปไตยของประเทศค่ะขณะที่มีรายงานข่าวจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเผยว่าทหารไทยได้เข้าไปพูดคุยเจรจากับทหารกัมพูชาค่ะในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดพระวิหารเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนขณะเดียวกันค่ะกองกำลังไทยค่ะได้มีการทำการลาดตระเวนแล้วก็ขึงลวดหนามเสริมแนวป้องกันเพิ่มในจุดช่องอานม้าค่ะเพื่อยกระดับความมั่นคงและก็สกัดความเคลื่อนไหวที่อาจก่อให้เกิดเหตุปะทะซ้ำรอยในอนาคตค่ะโดยหน่วยงานความมั่นคงของไทยค่ะยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมเน้นย้ำให้กำลังพลปฏิบัติภารกิจด้วยความรอบคอบและไม่ยั่วยุฝ่ายตรงข้ามค่ะ
เบิกเราเบิกเราบอกเบิกดู
គេឲ្យទៅលុយមក
เอาไง
หมื่นบาทមកបាន
เดี๋ยววันให้เงินไปเดี๋ยวไปซื้อให้
អរអានេះយើងនិយាយឲ្យគួរមានរឿងមួយគ្នាណា
คือว่า
កុំឲ្យមានបញ្ហា
มาอธิบายให้ฟังคือไม่อยากให้มีปัญหากัน
ครับครับครับอืม ขอบคุณมาก ហើយខ្ញុំមកជួបខ្ញុំនិយាយឲ្យយើងបានមកនោះឲ្យយើងសហការគ្នាបានអឲ្យចិត្តស្អត់អស់គ្នាកុំឲ្យមានអីឧទាហរណ៍ថាអានេះមកអត់មានអត់មាន
อ๋อ
អត់មានយើងទេអូខេយើងបានដូចគ្នា
ก็มาเอเยียกาหมด ความรู้ว่า
បានបាទ
เยียเยียกามี
นะครับแหม
เยียกาเลยมองอ่านเลย
อ๋อ ថតបាន
ใช่ใช่
គាត់មើលអត់ស្គាល់ទេមើលអត់ស្គាល់
ก็ดูเบอร์เกอร์ก็
เอาคำถามว่า เราขอขนของขึ้นทางนี้ได้ไหมเพราะว่าของมันขึ้นลำบาก ช้าอาจจะเสร็จ
โอเค
บอกเขาว่า เออ ขอขึ้นทางนี้ได้ไหม
ตัวบา ยิน
បាន ធ្វើម៉េចឲ្យគោរព
สัญญาณ บา
គ្នាទៅវិញទៅមកខ្ញុំអត់អស់ហើយ
คือ
បើមកគោរពមកទៅមក
ทำยังไงก็ได้ให้มีความเคารพ ซึ่งกันและกัน แต่เรานี่แล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกบ้าง
ចាំមើលគឺនេះសិនទៅហើយបើប្រាំប្រាំជួបគ្នាអាច
อ๋อ ที่เข้ามาเน่า
ហ្នឹងហ្នឹង
คือ แกว่า ให้ทำมันนี้เสร็จก่อนแล้วก็ให้งานงานขึ้นมาแล้วก็เขาคุยกันเรื่อยๆเสร็จเขาได้ทำได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้
อืม
สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ